สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณัชระนันทเดชกับรายการ ลัดเลาะขอบสนามครับผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดระนองเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ครับกิจกรรมของเราจะเพิ่มขึ้นครับเป็นปั่นกินเที่ยวเรียกว่าครบวงจรเพราะนั้นการแต่งตัวผมก็จะแปลกไปนิดนึงนะครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่เหงา แต่หลายคนบอกเอ๊ะคุ้นๆมากที่นี่มีโรตีชื่อดังครับและเราจะไปเริ่มต้นจากการกินกันก่อนเลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปกินก่อนแล้วเราค่อยไปปั่นเที่ยวกันครับ อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเต็มอิ่มครับกับการปั่นกินเที่ยวเมื่อกี้ปั่นเริ่มต้นมาแล้วเดี๋ยวเรามากินกันก่อนและเราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับแต่ว่าต้องมีไกด์นำเที่ยวครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสงกรานต์กรสกุลนะครับเป็นประธานชมรมจักรยานจังหวัดระนองครับ
ครับผมตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ไหนครับ
อ่าอยู่ในส่วนของตำบลหงาวอำเภอเมืองจังหวัดระนองครับเป็นตำบลที่มีชื่อเสียงด้านวัฒนธรรมและอาหารการกิน
อ่าแล้วร้านที่เรานั่งอยู่เห็นบอกว่าร้านนี้
ครับผม
ถ้าใครมาระนองแล้วไม่ได้มาเนี่ยถือว่าพลาดเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นร้านอาหารเช้าที่ทุกคนมาระนองต้องมา จุดเช็คอินที่นี่นะครับโรตีนิสราระนองครับ
ครับ ครับผมหลังจากที่เรารับประทานโรตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นบอกว่าละแวกเนี้ยมันเป็นละแวกท่องเที่ยวก็คือหลายคนก็จะเริ่มต้นจากการปั่นจักรยานมากินที่นี่ก่อนหลังจากที่มาร้านโรตีนิสราเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากรับประทานทุกอย่างเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อครับ
ก็จุดจุดนี้หลังจากเรากินอาหารเช้าที่แสนอร่อยแล้ว
ครับ
นะครับที่ตำบลเหงาก็จะเป็นที่ขึ้นชื่อในด้านการท่องเที่ยวศูนย์ชีวมณฑลโลกแล้วก็แล้วก็มนสการหลวงพ่อดีบุกองค์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวคือภูเขาหญ้าแล้วก็ท่าเทียบเรือที่ยังเป็นสิ่งที่ธรรมชาติน่าสนใจอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับผมและนี่ก็เป็นสิ่งยืนยันได้เป็นอย่างดีนะครับว่าทำไมคนระนองนั้นถึงอากาศดีรักสุขภาพกันมากขนาดนี้เพราะหนึ่งอาหารการกินดีสองมีสถานที่ที่สวยงามและที่สามเป็นเรื่องของการออกกำลังกายที่ใส่ใจทั้งเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินำมาปรับปรุงใช้กับตัวบุคคลได้นะครับรวมถึงตัวบุคคลที่นี่หลายๆท่านก็รักสุขภาพกันเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็ปั่นจักรยานมาถึงพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองนะครับพื้นที่นี้เป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์มากนะครับอยู่บนพื้นที่กว่า สามหมื่นสามพันห้าสิบ ไร่ครับที่สำคัญครับถูกรับรองโดยยูเนสโกให้เป็นสภาพป่าที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านแล้วก็สภาพแวดล้อมนั้นถูกอนุรักษ์ไว้ครบทุกอย่างเลยนะครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกหลังจากที่เรากินอิ่มละมาปั่นถึงจุดแรกนั้นพลังงานก็ถูกใช้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งยังเหลือจุดที่เราต้องไปอีกหลายที่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมสถานที่รอบๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวปั่นต่อกันเลยครับ คุณลุงนิดครับทำไมครับจุดนี้ถึงเป็นจุดที่เรียกว่าแนะนำว่าสำหรับปั่นกินเที่ยวต้องมาที่นี่ครับ
ครับก็ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญของจังหวัดระนองคือตำบลหงาว พื้นที่ตำบลหงาวเนี่ยคือมาจากที่เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องแร่แร่ดีบุกตั้งแต่อดีต
ครับ
นะครับในจังหวัดระนองเนี่ยจะมีที่ตำบลบางลิ้นกับตำบลหงาวนะครับที่นี่หลายพื้นที่อดีตเคยเป็นขุมเหมืองเก่า
อื
นะครับ
ม
แล้วก็เขาก็อยู่กันมาลักษณะของคนไทยคืออยู่เป็นชุมชนก็ต้องมีวัดเดิมที่วัดบ้านหงาวนี่ก็เป็นสำนักสงฆ์
ครับ
นะครับนอกจากสำนักสงฆ์หรือวัดเนี่ยวัดบ้านหงาวเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในเขตตำบลหงาวหรือจังหวัดระนองแล้วเนี่ยนะครับ ทางพี่น้องในชุมชนเนี่ยนะครับก็ได้ตั้งใจกันนะครับที่จะสะท้อนภาพความเป็นอดีตหรือความผูกพันของกับชาวบ้านกับแร่ดีบุก
ครับ
นะครับก็เลยสร้างพระประธานที่อยู่ในวัดบ้านหงาวเนี่ยที่ทำจากดีบุกล้วนๆทั้งองค์เลย
ครับ
นะครับทั้งองค์เลยเป็นเป็นพระประธานที่ทำจากแร่ดีบุกนะครับเพื่อสะท้อนภาพของชุมชนว่าอดีตเคยมีความผูกพันกับแร่ดีบุกมาก่อนนะครับ
ครับครับผมงั้นเดี๋ยวลำดับต่อไปเราขึ้นไปกราบนมัสการข้างบนก่อนแล้วกันนะครับไปเลยครับ ตอนเย็นๆที่นี่เขาจะทำกิจกรรมอะไรกันนะครับ
ก็เนี่ยครับขนาดกลางวันร้อนๆนะครับก็ยังมีพี่น้องเนี่ยครับเอารถเข้ามาจอดมาพักผ่อนกันมาเอาข้าวเอาของมากินกันที่ภูเขาหญ้าเนี่ยครับ
อื มแต่ว่าตอนนี้คุณลุงผมปั่นมาหลายสถานที่เหลือเกินแดดก็ ไม่ประมาณนึงอะแดดร้อนเลยแหละนะครับแต่ว่าพอได้ออกกำลังกายปุ๊บลมมันพัด
ครับ
แต่ตอนนี้เริ่มหิวอีกแล้วครับเราจะไปที่ไหนกันดีครับคุณลุงครับ
เดี๋ยวเราไปต่อนะครับไปทานอาหารกันที่กะเปอร์นะครับ
ครับ
ระยะทางก็ประมาณสักสามสิบกิโลจากนี้ไปครับ
ผมขออนุญาตไม่ปั่นจักรยานนะครับผมสามสิบกิโลนี้น่าจะคุณลุงต้องเก็บผมสักกลางทางสักที่หนึ่งนะครับคุณลุง
ได้ครับ
ขออนุญาตนั่งรถไปแล้วกันนะครับ
ได้ครับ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 
ได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆที่มาร่วมคณะด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณโกสุบด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปทานข้าวกันดีกว่าครับคุณลุง คุณผู้ชมครับหลังจากที่ช่วงเช้านะครับเราปั่นกินเที่ยวมาแบบสุดกำลังแล้วนะครับแรงเริ่มหมดเปลี่ยนชุดแล้วครับตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอกะเปอร์ครับคุณลุงธนิตแนะนำว่าที่นี่นั้นมีอาหารอร่อยและสำคัญคือเป็นอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวถูกต้องไหมครับคุณลุง
ครับก็จากเมื่อเช้าเราจุดสุดท้ายคือวัดบ้านเหงา
ครับ
นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอกะเปอร์ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดระนองประมาณห้าสิบกิโล
ครับ
นะครับแล้วจุดเด่นของอำเภอกะเปอร์เนี่ยคือในเขตอำเภอเมืองจังหวัดระนองเนี่ยมันติดทะเลแต่ไม่มีชายหาด
อืม
นะครับแต่ที่อำเภอกะเปอร์เนี่ยจะเป็นอุทยานแห่งชาติแหลมสน
ครับ
ซึ่งเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่มีชายหาดที่สวยนะครับเป็นอ่าวบางเบนมีเกาะค้างคาวเกาะกำนะครับที่จะไปเที่ยวทะเลได้แล้วก็ระยะทางไม่ไกลนักนะครับ แล้วที่ร้านน้องเมย์ที่อำเภอกะเปอร์ตรงนี้ครับก็มีจุดเด่นเรื่องอาหารนะครับอย่างเช่นไข่ตุ๋นหม้อไฟนะครับแล้วก็ต้มข่าทะเลนะครับแล้วก็อาหารสดๆทะเลสดๆทั้งนั้นเลยครับที่อำเภอกะเปอร์นี้ครับ
พูดขนาดนี้เราไม่สัมภาษณ์ต่อแล้วครับเราต้องลองชิมเองครับว่าอร่อยขนาดไหนและเดี๋ยวหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามีกิจกรรมทำกันต่อครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของเมืองระนองนะครับที่นี่เราเรียกว่าบ้านเทียนสือครับแต่ว่าบ้านเทียนสือทำไมถึงชื่อนี้และมีความสำคัญอย่างไรเข้าไปข้างในครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของบ้านร้อยปีเทียนสือครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับผมโกสุบหรือเขาเรียกกัน ถ้าชื่อเต็มมันยาวไปหน่อยนายสุภพรพงษ์ชัยพรพงศ์ครับส่วนมากเขาจะเรียกผมว่าโกสุบอ่าครับ
ครับ ครับผม ครับ ก็สุขครับถามประวัติเลยละกันว่าบ้านร้อยปีเทียนสือนะที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับ
ครับ เทียนสือนายเทียนสือนี่เป็นหลานของพระยารัศดาก็เป็นหลานของท่านคอสุเจียงที่เมื่อตอนเช้าเราไปถ่ายทำในจวนเจ้าเมืองเก่านะบ้านหลังนี้ปิดอยู่ร้อยกว่าปีไม่เคยได้อนุญาตให้ใครเข้ามาชมเลยนะเพราะแต่มันจะมี
ครับ
เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของฮวงจุ้ยจีนในยุคในสมัยราชวงศ์ชินนะในปลายรัชกาลที่สี่ต้นรัชกาลที่ห้าบ้านหลังนี้เทียบเคียงหรือ เปรียบเทียบว่าทำหน้าที่เหมือนห้องท้องพระคลังในยุคนั้นเพราะเป็นกองบัญชาการของพญารัศดาที่ไปสร้างเมืองตรังเมืองภูเก็ตต่างๆนะใช้ระนองบ้านหลังนี้เป็นฐานใหญ่ในยุคนั้นนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับความรู้นะครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอีกหนึ่งร้านที่เรียกว่าขึ้นชื่อและได้รับความนิยมมากนะครับในจังหวัดระนองนั่นคือร้านเคียงเลนะครับร้านเคียงเลนั้น มีอาหารที่อร่อยหลายอย่างบรรยากาศก็ดีเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของครับว่าลูกค้าเวลามาที่นี่นั้นเขาสั่งอะไรกันบ้างครับสวัสดีครับ แนะนำหน่อยแล้วกันครับว่าเป็นใครอะไรยังไงจากไหนครับ
อ๋อครับผมก็ชื่อเปรมนะครับเจ้าของร้านอาหารเคียงเลนี่ครับผม
ครับผม ผมเห็นหลายคนเวลามาระนอง ต้องพูดถึงร้านเคียงเลว่า ต้องมากินอาหารเย็นที่นี่บรรยากาศสวยมากเป็นอย่างนั้นจริงไหมครับ
ก็ตอนนี้สวยไหมครับ
สวยครับเออเนาะไม่น่าถามเลยแล้ว คืองี้เวลาคนมาที่นี่ครับมาก็มาห้วงเย็นๆแบบนี้อากาศก็จะเรียกว่ากำลังดีเลยพระอาทิตย์กำลังตกเวลามาทานที่นี่ส่วนใหญ่ลูกค้าเลือกสั่งเมนูอะไรบ้าง
เอ่อครับถ้าขึ้นชื่อของร้านนะครับอ่าอย่างแรกก็จะเป็นยำกุ้งเคย
อ่า
นะครับยำกุ้งเคยซึ่งจะมีที่
กุ้งเคยนี่คือกุ้งที่ทำกะปิถูกไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับก็จะมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ร้านอื่นไม่มีนะครับ
ครับร้านอื่นก็จะแปรรูปเป็นกะปิหมดแล้ว
คิดเอง ใช่ครับนี่คิดเองด้วยครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นออกแนวพื้นบ้านหน่อยนะครับก็คือจะเป็นหอยนางรม นะครับผัดน้ำเคย
ครับ
น้ำเคยนี่ก็คือน้ำที่เขาทำกะปิแล้วออกมาแล้วก็เอามาเคี่ยวนะครับมันเป็นสูตรเฉพาะของระนอง
ครับ
นะครับผมเป็นหอยนางรมผัดน้ำเคยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นหมี่กระเฉดปูนิ่มนะครับปูนิ่มนี่ก็ที่ระนองมีเยอะมากนะครับเป็นเอ่อมีฟาร์มเลี้ยงเยอะนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้สีแดงๆนี้ก็คือปูจักจั่นนะครับปูปูจักจั่นเนี่ยเป็นปูน้ำลึกนะครับ
อืม
ซึ่งเราเราได้วัตถุดิบที่ดีเพราะเรามีเพื่อนทำเองนะครับอ่าฮะเป็นเป็นปูที่เกรดส่งออกอะครับ
ครับ ถ้าสมมติว่าโอ้ดูปุ๊บแล้วอยากจะมากินอยากจะมาทานอยากจะได้บรรยากาศดีๆแบบนี้จะติดตามอ่า เฟซบุ๊ก ของทางร้านได้จากทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
มันก็ชื่อเพจเพจเคียงเลนะครับเป็นภาษาไทยอะครับผม
ครับแล้วก็มีสถานที่อยู่ในนั้นบอกเรียบร้อยแล้ว
มีมีเรียบร้อยครับผม
ครับผมได้ครับ
มีเบอร์โทรเรียบร้อยครับ
ผมมีเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับเพราะนั้นแนะนำว่าถ้าจะมานะครับมีโอกาสไปไม่ได้มาเยอะๆโทรจองก่อนนะครับ
ได้ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดระนองนะครับที่คุณผู้ชมได้รู้จักเพิ่มมากขึ้นและคุณก็จะรักจังหวัดนี้เพิ่มมากขึ้นเช่นกันครับคราวหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวอะไรนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ